กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมครับ วันนี้วันอังคารที่ 19 ตุลาคม 2564 ครับผมครับคลิปนี้ เด่นบน ขออภัยครับคลิปนี้เด่นล่าง นะครับเด่นล่าง กับหน่วยล่าง2สูตรนะครับ สูตรนี้ก็ลงไปหลายงวดแล้วนะครับ คลิปนี้จะลองจับ2ตัว นะฮะ จับ2ตัวล่าง2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาออก 3 8สูตรนี้มาได้ทั้งหลัก สูตรนี้มาได้ทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้คือสูตร หลัก หน่วยล่างนะครับ แต่สูตรนี้งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าเขาหลุดนะฮะผมก็เลยหยุด แต่ งวดที่ผ่านมาเขาเข้านะฮะก็เลยจะเดินต่อ สูตรเด่นล่าง2สูตร เทียบชนนะครับ อย่างสูตรนี้นะครับ ชนที่เลข9นะครับ สูตรนี้ชนที่เลข9นะครับ สูตรนี้ชนที่เลข0ตัวเดียวนะฮะ <coughs> ชนที่เลข0ก็ออก70นะฮะ สูตรนี้ชนที่เลข9นะฮะกับเลข3ขออภัยครับ ชนที่เลข9ตัวเดียวนะฮะ ออก69นะฮะชนที่เลข9นะฮะ อันนี้9 2 3ใช่ไหมใช่ สูตรนี้ชนที่เลข9กับเลข3ก็มาที่เลข9นะครับ สูตรนี้ไม่ชนนะฮะสูตรนี้ไม่ชน งวดนี้นะฮะไม่ชน งวดนี้ เด่น คำนวณได้802ฝั่งนี้ คำนวณได้034ชนที่เลข0นะฮะ แต่ตัวชนไม่มา แต่ก็ จับรวมกัน ก็มา ทั้ง2สูตรนะฮะออก2 3นะฮะ ออก2 3 แล้วงวดนี้ ออก79ชนที่เลข9ตัวเดียวนะฮะ ก็ออก79ชนตัวชนมานะครับ มาทั้งสองสูตร งวดนี้ออก90ชนที่เลข0ตัวเดียว นะฮะออก90งวดนี้ ชนที่เลข0แต่หลุดนะฮะงวดนี้หลุด แล้วงวดที่ผ่านมา2สูตรนี้นะฮะไม่ชนนะฮะ ไม่ชนสูตรนี้คำนวณได้135ออก38นะฮะสูตรนี้ คำนวณได้478นะฮะสูตรนี้ก็เข้าที่เลข3นะฮะ สูตรนี้เข้าที่เลข8แล้วงวดนี้ผม ก็เลยอยากจับ2ตัวเป็นงวดแรกนะฮะ สูตรนี้ใช้หน่วยบนบวกหลัก10ครั้งที่2บวกร้อยครั้งที่4แล้วก็บวก2บวก2นะครับ สูตรเราใช้หลักหน่วยบน หลัก10ครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่4บวก2บวก2ครับผม <coughs> หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมา อยู่ใส่ละ หลักหน่วยบนงวดที่2หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาคือเลข2นะครับ หลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข6นะครับ หลักร้อยครั้งที่4หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข7นะฮะ2บวก6เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ15คำนวณได้5 7 9นะครับ <coughs> แล้วสูตรนี้ สูตรเราใช้ หลัก10ครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก3บวก1นะครับ หลัก10ครั้งที่1หลัก10ครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับ หลักหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข2นะครับ หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข4นะครับ0บวก2ได้2 2บวก4ได้6นะครับ6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0ทั้งสองสูตร ทั้งสองสูตร ชนตัวเดียวนะครับงวดนี้ ชนที่เลข9นะครับ ชนที่เลข9สองสูตรนี้ชนกันที่เลข9นะครับผม เลข9ก็ ชนที่สูตรนี้อีกนะครับ เลข9ก็ชนสูตรนี้อีกนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งคำนวณเป็นครั้งแรกนะฮะ จับบินให้พี่น้องดูนะครับจับ2ตัวสูตร2สูตรนี้นะครับเป็นงวดแรกนะครับ5 7 9 6 9 0 5 7 9 6 9 0นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ5 7 9 6 0 6 9 0เฮ้ย เดี๋ยว 9 0 9 0 9 9 0 5 5 6 5 9 5 0 7 6 ขออภัยครับ 7 7 6 7 9 7 0 9 6 9 9 9 0สันดอก ครับผม ครับผม ล่างเด่นล่างนะครับเด่นล่าง ทั้งสองสูตรนี้ก็คำนวณได้5 7 9นะครับผม แล้วอีกสูตรนึงก็ได้6 9 0ตัวชนก็คือเลข9ครับผมครับ แล้วก็ มาชนเด่นล่างอีกสูตรนี้ก็คือเลข9นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ ดุลพินิจพิจารณานะครับผมครับตัวเด่น อาจจะไม่มาเสมอไปนะฮะ <coughs> ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ทั้งสองสูตรนี้นะฮะ ไม่มีตัวชนเลยครับชน แค่เด่นตัวเดียวก็คือเลข9นะครับ ทั้ง3สูตรนี้มีเลข9ทั้ง3สูตรนะครับ แต่ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ก็ไม่ทราบว่าเขาจะออกตัวไหนแต่ให้ติดตัวนี้ไว้สักหน่อยฮะ กันไว้นะครับ ทำไมถึงบอกให้กันไว้ เพราะว่าสูตรนี้มีเลข3นะครับ <coughs> แล้วก็มีเลข9ภาษาตัวเลขเพื่อนบอก6กับ9ตัวเดียวกัน3กับ8ตัวเดียวกันนะฮะ แต่ชอบส่วนตัวนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ ชอบส่วนตัว ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม งวดนี้ชนกันที่เลข9 ขอฝากช่องสัญญานักแสวงโชคไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับให้เป็นรูปกระดิ่ง นะครับผมให้เป็นรูปกระดิ่งแล้วมีขีด2ขีดนะฮะ อันนั้นหมายถึงการแจ้งเตือนนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องด้วยนะครับผมครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตาม ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมที่เข้ามารับชมครับ แล้วก็ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ อยู่กลางทุ่ง กลางนา มีเสียงนกร้อง นกก็หลายๆชนิด อากาศก็ดีครับรับโอโซนช่วงเช้า ขอให้พี่น้องปองปายสุภูสุคน โชคดีมีความสุขสุภูสุคนครับสวัสดีครับ